นี่ไปไหน
วันนี้จะไป KUMAMOTO เรามันจะเดินมาตั้งต้นที่ HAKATA station
ฟูโอกาสทุกอย่างเริ่มต้นที่ HAKATA นะครับ นี่ เพื่อนๆ พักอยู่ไม่ได้ย่าน HAKATA ก็ ลองดู เพราะส่วนใหญ่รถมันจะมาเริ่มต้นที่นี่นะครับ อันดับแรกก็ไปที่ HAKATA เข้าไปเลย นี่อยู่ด้านหน้าของสถานี HAKATA ต้องเข้าไปก่อน แค่นี้เองถึงแล้ว เราก็ไปดูสายรถไฟตอนนี้เราจองตั๋วมาแล้วนะครับ ใครอยากดูวิธีจองตั๋วก็ กดด้านล่างได้เลย เดี๋ยวแปะไว้ให้ นี่ครับ เจ อาร์ เห็นไหม ถ้าสับเวย์กับ กับสนามบินไปทางนี้ แต่เราจะไป เจ อาร์ เราตรงไปก่อน ไป นี่ถึงแล้ว ทางเข้า อันนี้ครับมันจะมีทางเข้าตรงนี้นะแบบ เจ อาร์ นะครับ แล้วก็มีฝั่งนู้นที่เป็น shinkansen นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับไป
ก็คือมันจะมันจะเขียนว่า ฮิการิ Square Gate กับอันนี้ Central Gate ห้าสี่สี่ไม่ใช่ซากุระห้าสี่
ห้าสี่หนึ่ง นี่ไงฮะ
อืม
เก้าโมง นี่ไงฮะใช่ไหม
สิบห้าใช่ไหมสิบห้า
เออ ห้าสี่หนึ่งเก้าเก้าโมงหกนาที แพลตฟอร์ม สิบห้า อ่ะเปลี่ยนสิครับ ดูเทียบอีกทีครับ ห้าสี่หนึ่งเก้าโมงหกนาที ตู้เจ็ดอ่ะนี่ของเรา ห้าสี่หนึ่งเก้าโมงนาที แพลตฟอร์มสิบห้า
เวลาตรงกันเลยนะ
ไปครับ อันนี้ไว้ก่อนไว้หลังได้หมดนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปกันครับ ได้สองใบกลับมานะครับ
มันต้องเป็นสองใบนะ
ไปทางไหนต่อครับแพลตฟอร์มที่ สิบห้าครับ
สิบห้าที่เราดูมาใช่ไหม
ก็คือนี่ สิบสี่สิบห้า ได้หมดไป ครับ แล้วก็นี่ครับ สิบหกสิบห้า ไปทางนี้ครับ ในนี้ก็มีขายของ ข้าวปงข้าวป้านเซเว่นนะครับก็ได้ได้
ดูกันไหมดูก่อนก็ได้เพราะว่าเรายังไม่ถึง
เฮ้ยครับ shinkansen ครั้งแรกของผม ผมไม่เคยขึ้น shinkansen เลยนะ ก็ต้องมาดูเบอร์นี่ครับรอฝั่งสิบห้าไหม ซากุระห้าสี่หนึ่งเก้าโมงศูนย์หก
นี่เบลเบล เดี๋ยวรอตรงนั้นน่ะ นี่ครับเบอร์เจ็ดครับ นี่ฮะ ซากุระ นะซากุระมีสองอันนะ ซากุระมีสองอัน แปดคาหกคาดู นี่ ของเรา ของเราเป็นตู้แปดคาครับ ก็คือดูตรงนี้ เบอร์ตู้เบอร์เจ็ด คาเจ็ดนะ แล้วไอ้แปดกับหกข้างบนดูตรงไหนก็คือดูตรงป้าย ดูตรงป้ายเวลามันจะมีบอกนะครับเดี๋ยวผมขึ้นให้ดู มันก็จะลิงก์กันว่าเอ้ยเราต้องมายืนรอตรงนี้นะ ก็จะขึ้น นี่
เจ็ด เจ็ด เอ กับ เจ็ด บี ด้านข้างๆนะคะ ระหว่างตู้ก็จะเป็นห้องน้ำนะ ห้องน้ำ เจ็ด เอ
この列車はくじろっぷんに発車します。
นี่
さくらごひゃくよんじゅういち号鹿児島中央行きです。停車駅は新鳥栖、久留米、熊本、仙台、終点鹿児島市の順で停車いたします。お客様にお願いいたします。
เจ็ดเอ
座席の上の荷物は上の棚へ上げてくださいますようお願いいたします。
ผมเจ็ด เอ ทำไมคุณมานั่งแทนที่ผมครับ
座席の上に荷物を置かないようご協力をお願いいたします。
เอ้าใช่เหรอ
まもなく発車いたし
เขาไม่ได้เจ็ดเอ
อ๋อของได้ จุดสูบบุหรี่ก็มีนะ ครั้งนี่เหรอ
ใช่
ห้องน้ำที่ทิ้งขยะ มันมีตู้ขายของ
の際は足元にご注意ください。
ส่วนถ้าคุณจะปรับ
Kumamoto, and Sendai stations
เบาะก็ตรงนี้
before arriving at Kagoshima Chuo Terminal.
แขนหลัง
There are eight cars on this train.
โชว์นะ
Cars one, two, and three are for passengers without seat
เอาขึ้น
คือเราก็แค่อย่างนี้นะ
reservations.
โอเค
Smoking is not allowed on this train
อันนี้ก็จะเป็นที่วาง
เก็บ
except in the
แก้ว
ของได้
designated smoking rooms located in cars three and seven.
มีที่ วาง
หรือเก็บด้านบน
Please refrain from smoking in the
잠시 후 쿠마모토에 도착하겠습니다. 가고시마선, 호히선.
KUMAMOTO ถึงแล้ว
ไปดูป้าย ป้ายว่าใช่ไหมไม่
อ๋อ โอเค นี่ ไป ไป นู่นหมีคุมะมงเธอไปถ่ายไหมนู่น
โอ้ ถ่ายไม่ได้วันนี้เขาแบบว่าแต่เรา เดินไปถ่ายได้
นี่
เราเดิน
เราต้องไป local transfer โอ้
เดี๋ยวเราค่อยมาถ่ายตอน บัตรหนึ่งของด้วยนะคะ ใช่
ใช่ <laughs> เมื่อกี้ใส่ไม่พร้อมกัน
เหลือเป็นไง
มันก็ดูดไปทีละอัน
นี่
อ๋อมันพีช
วันพีช
นี่ ถ้าใครไปตามรอยก็ตามนี้เลย
ถ้าตามรอยก็คือแบบต้องเก็บกี่วันอะจริงๆคืออยู่ไกลกันนะแต่ละจุด
เออต้องขับรถไปจะเหมาะกว่า โอเคนี่ก็มาดูว่าเราจะนั่งอะไรไปปราสาท รถไฟบัส แท็กซี่ ก็จะมีที่ขายของนะ นี่ก็บัส เออเราจะไป local line นะ ต้องไปทางนี้
อันนี้ก็คือขายของฝากนี่คือมะม่วงขายกับตัวเล็กไหม
ใช่ เนี่ยคือมามง
ขายกับตัวเล็กมาจิ อาถ่ายถ่ายเร็วหน่อย